ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับวันนี้กลับมาพบกันแล้วนะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่ว่า ยางผมมันมีรอยรั่วนะแล้วก็ได้ทำการเช็คไปแล้วนะครับด้วยน้ำสบู่แล้วก็รั่วจริงนะครับ วันนี้ผมก็เลยมีผลิตภัณฑ์มานะครับที่สั่งซื้อแล้วก็เขามาส่งพอดี แต่ทีเนี้ย พอผมจะมาเติมผมก็มาจ้าเอเข้ากับไอ้นี่อีกอันหนึ่งซึ่งมันคือ มันเหมือนตะปูที่ตัดหัวนะครับแล้วก็คือมันคมทั้งสองทางอ่ะไม่รู้ว่าไปโดน ใครวางยาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตอนที่มันเข้าไปผมได้ยินอยู่เพราะว่า ขี่แล้วมันมีความรู้สึกว่าดังปึกข้างหลังอ่ะเหมือนกับมันแทงเข้ายางอ่ะก็คือยังไงก็รั่วนะครับเพราะว่า มันแทงเข้ากับ ไอตัว ร่องดอกยางพอดีซึ่งมันส่วนนั้นอ่ะความหนามันอ่ะมันจะ หนาน้อยกว่าไอ้ขอบด้านบนที่มันแตะแตะถนนนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นร่องรีดน้ำใช่ไหมแล้วมันทิ่มเข้าร่องอ่ะยังไงมันก็บางกว่านะครับ แล้วทีนี้ผมสั่งไอ้เจ้าตัวนี้มานะครับก็คือ ดี วัน Spec นะครับ เป็นสเปรย์นะครับ เอาไว้เติมลมแล้วก็ปะ รอยรั่วใน ครั้งเดียวกันนะครับ หรือไอ้ตัวเนี้ยมันใช้สมมุติว่าเคสแบบผมเนี่ยคือโดนโดนตำมาแล้วใช่ไหมหรือว่า ตรวจแล้วสำรวจแล้วว่า ยางของเรามีรอยรั่วจริงนะคือใช้ไป เติมลมมา สองสาม วันแล้วลมอ่อนบ่อยนะครับนั่นแหละ อาจจะรั่วแล้ว ผมก็กะจะซื้อมาเติมนะครับแล้วก็จะดูว่ามันใช้ได้จริงไหมนะครับวันนี้ก็จะมาทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็ดีไม่ดียังไงเดี๋ยวเพื่อนๆก็รับชมกันเอาเองนะครับ รวมถึงจะสาธิตวิธีการใช้งานด้วยนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็ ผมอ่านข้างขวดแล้วล่ะเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้นะมันใช้ ใช้ถ้าแบบว่ายางมีลมอยู่นะใช้ได้ถึงสองล้อนะครับต่อหนึ่งกระป๋องแต่ถ้า ลมแห้งเลยหมายถึงว่าโดนโดนจนแบบลมแห้งเลยอ่ะก็หนึ่งกระป๋องเนี่ยใช้ได้หนึ่งล้อนะครับเพราะฉะนั้นก็ซื้อติดใต้เบาะไว้นะครับ พี ซี เอ็กซ์ เอ็น แม็กซ์ รถอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นรถแบบ tubeless นะครับเป็นแบบว่าไม่มียางในอ่ะ อ่าเวลาเดินทางไกลอ่ะ มันสะดวกนะครับยิ่งกลางค่ำกลางคืนนะครับถ้าเราไปเจออุบัติเหตุแบบ โดนตำโดนอะไรเงี้ยแล้วยางรั่วหาที่ปะไม่ได้นะตัวนี้ช่วยได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับใต้คอมเมนต์นะครับปักหมุดนะครับผม ขนาดมันก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้หนักมากครับเหมือนมันเท่าสีสเปรย์หนึ่งกระป๋องนะครับวิธีใช้งานก็คือเราปลดไอ้จุกแดงมันออกนะครับแล้วก็เอาสายอ่ะมาเสียบกับจุบลมของเรานะครับแต่ทีเนี้ยไอ้ล้อหลังของ พี ซี เอ็กซ์ อ่ะมันจะงอลำบากผมก็เลยต้องใช้ไอ้ตัวข้อต่อที่ผมไว้เติมลมนะแล้วก็เอามาต่อก่อนเสร็จแล้วก็เอาสายยางมันนะเสียบ ทีนี้พอหมุนสายยางมันหมุนลำบากครับผมก็เลยหมุนทั้งกระป๋องเลยเพราะว่าไอ้ตัวสายสายใสอ่ะมันแน่นมากนะครับ หมุนทั้งกระป๋องมันก็จะ เข้าไปเหมือนกันนะครับ วิธีใช้ก็คือพอเราต่อลมตรงนี้เสร็จแล้วนะ ของผมอะปล่อยลมยางออกหน่อยหนึ่งนะ เสร็จแล้วเราก็บิดนะครับ บิดไอตัว จุ๊บสีแดงๆนะครับ มันก็จะมีน้ำยาเข้าไปนะครับ น้ำยาสีขาวๆก็จะเดินทางเข้าไปในล้อ ในกระป๋องมันมีแรงดันนะ มีแรงดันมากกว่าในลมลมยางของเรานะครับ มันก็จะดันไอ้น้ำยาตัวเนี้ยเข้าไปในล้อของเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็ถอดออกนะครับ คือเรากะครับ กะเอาสัก ประมาณครึ่งกระป๋องอะต่อหนึ่งล้อนะครับ คือรถที่ยังไม่ได้รั่วก็สามารถใส่ได้นะ ใส่ไว้ให้มันไปวิ่งอยู่ในล้ออะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยหลักการทำงานของมันคือถ้ามันโดนลมอากาศ ถ้ามันโผล่ออกมาโดนอากาศใช่ไหม มันจะแข็งตัวแล้วก็อุดรอยรั่วนั้น พูดง่ายๆก็คือถ้ารถเรารถเพื่อนๆมีรอยรั่วใช่ไหม แล้วไอ้น้ำยาตัวเนี้ยมันไหลมาโดนตรงรูรั่วพอดีอ่ะ พอมันจังหวะที่ลมมันดันน้ำยาตัวนี้ออกใช่ไหม มันจะโดนอากาศข้างนอก แล้วมันก็จะแข็งแล้วก็อุดรูรั่วนั้นนะครับ อันนี้ของผมโดนตำมานะครับ แล้วก็เติมน้ำยาไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมดึงออกมันจะต้องไม่รั่วถูกไหมครับ ก็เดี๋ยวเรามาเทสให้ดูกันสดๆเลยนะว่ามันจะรั่วหรือไม่รั่วนะครับ เดี๋ยวจะผมจะใช้ครีมอะดึงไอ้ ไอ้ตะปู หัวแหลมสองหัวตัวเนี้ยออกนะครับ แล้วดูว่า มันจะมีลมออกไหมด้วยการเอาน้ำยาล้างจานนะครับ น้ำฟองสบู่มาเทสนะครับ มาลูบดู ไอ้ตัวนี้รอยเก่านะ อันนี้นะ แล้วก็อันนี้รอย ล่าสุดนะครับ พูดง่ายๆว่าล้อนี้สองรอยนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงนะ โอ้ย เฮ้ย ไม่มีลมอ่ะเพื่อน เงียบเลยอ่ะ ปกติมันจะต้องดังฟี่แล้วเข้าไปลึกนะครับเนี่ย คือยังไงก็รั่ว พูดง่ายๆยังไงก็รั่วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำสบู่มา ตอนแต่ตอนนี้ไม่มีเสียงนะ ไม่มีเสียงลมเลย แต่ว่ามันใช้ได้จริงนะครับ กระป๋องนึงก็ ร้อยยี่สิบ บางที่อาจจะร้อยเดียวนะครับ ถ้าไปซื้อตามร้าน ดี ไอ วาย ก็มีนะ แต่อันนี้ผมซื้อมาจาก Lazada นะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ แล้วก็พอเราเติมเข้าไปแล้วอะเดี๋ยวผมจะมาวัดแรงดันก่อน ถ้าใครมีตัววัดแรงดันก็วัดแรงดันยางด้วยนะครับ ผมจะอยู่ที่ประมาณ สามเก้าสี่สิบ นะ ล้อหลังผมนะ ผมเติมเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า ยางผมมันกินด้านขวาแล้วนะครับ ถ้าเติมอ่อนๆอ่ะ มันจะ ทำให้ ยางอ่ะกินขวาไปอีก พอเติมให้มันแข็งๆไว้มันก็จะโอเคนะครับ ก็หลังจาก ที่ หมุนยางให้น้ำยามันกลิ้งทั่วแล้วอ่ะ อันนี้ผมก็จะมาใช้น้ำสบู่นะครับ ในการเช็คว่ามันจะมีลมซึมออก ตามจุดที่ผมดึงไว้ไหมนะครับ อันนี้นะครับ ก็หลังจากที่ทำการเช็คแล้วก็คือไม่มีลมออกมาเลยนะครับ ถ้าใครอยากเห็นลมออกมันเป็นยังไง ก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมเอาน้ำสบู่ลูบแล้วมันมีฟองอากาศนะครับ ออกมานะครับ ก็อันนี้ก็ทั้งสองรูที่เป็นล่าสุดก็คือ ไม่มีลมนะครับ ก็คือใช้ได้นะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช้ได้จริงนะครับ น้ำยาปะยางฉุกเฉินนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าใคร ใครมีงบ หรือว่าใครจะเดินทางไกลนะครับ แนะนำให้สั่งมาแล้วก็ไว้ใต้เบาะครับ เก็บไว้ใต้เบาะ หรือว่าจะเอามาใช้แล้ว คือซื้อมาแล้วเติมใส่ไว้เลยก็ได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เพราะว่าหนึ่งกระป๋องมาเติมได้สองร้อยอยู่แล้ว ก่อนเติมก็ปล่อยลมออกหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ค่อยเติมตัวนี้เข้าไปนะครับ สรุปว่าใช้ได้จริงนะครับ คือถ้าเราจะเดินทางไกลอ่ะ เราสามารถเติมไว้ก่อนได้นะครับ ก็คือ เผื่อเราไปโดนทิ่มโดนตำอะไรอ่ะ มันจะได้ไม่รั่วนะครับ หรือว่าใครจะซื้อติดไว้เวลารั่วแล้วค่อยใช้ก็ได้นะครับ ได้ทั้งคู่นะครับ แค่ว่าเรามีติดไว้ยังไงมันก็อุ่นใจถ้าเราเดินทางไกลนะครับ ตัวนี้ก็หลังจากที่ทดลองใช้จริงแล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับ เพราะฉะนั้นควรจะมีติดรถไว้นะครับ เก็บไว้ใต้เบาะได้สบายๆนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องน้ำยาปะยางฉุกเฉินนะครับ ว่ามันใช้ได้จริงไหม ใช้ยังไงนะครับ ใช้เมื่อไหร่นะครับ ก็ทำคลิปให้ดูแล้วนะครับ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็ พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็ยังไงฝากกด Subscribe ช่องด้วยนะครับ คือตอนนี้ เรามุ่งสู่ หนึ่งหมื่น ซับนะครับ ใครมีปัญหาอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้เดี๋ยว ถ้ายังไงผมจะมาทำคลิปตอบหรือว่าจะมาตอบ ถ้ามันเด้งแจ้งเตือนมานะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ